เพื่อนเจ้าหน้าที่พอช.ทุกท่านครับ วันนี้เป็นวันที่สำคัญมาก ที่เรามา ประกาศเจตนารมณ์ ว่าเรื่องของการทุจริตและคอร์รัปชัน ซึ่งเรื่องนี้ เป็นเรื่องที่เป็นภัยต่อสังคม เป็นภัยต่อประเทศชาติ แต่ที่สำคัญ เรื่องทุจริตคอร์รัปชันนี้ เป็นโจทย์ของแผ่นดินครับ พอเป็นโจทย์ของแผ่นดิน หน้าที่ในการที่จะปราบปรามป้องกัน ระบบทุจริตและคอร์รัปชัน จึงเป็นหน้าที่ของ พวกเราทุกคน เป็นหน้าที่ขององค์กรทุกองค์กร เป็นหน้าที่ของเครือข่ายทุกเครือข่าย และเป็นหน้าที่ของหน่วยงานทุกหน่วยงาน สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน องค์การมหาชน อยู่ภายใต้การกำกับของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เราเป็นกลไกของรัฐ แต่เราเป็นเครื่องมือของประชาชน เพราะฉะนั้นการปราบปรามป้องกันทุจริตและคอร์รัปชัน จึงเป็นภารกิจขององค์กร หรือของสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน องค์การมหาชนของเรา เจ้าหน้าที่ที่รักครับ สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนเรา มีภารกิจสนับสนุนให้การช่วยเหลือแก่องค์กรชุมชน และเครือข่ายองค์กรชุมชน ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยยึดหลัก ในการพัฒนา นะครับที่เอาพื้นที่เป็นตัวตั้ง เอาชุมชนเป็นแกนหลัก ให้ประชาชนลุกขึ้นมาเป็นเจ้าของงานพัฒนา เรามีความเชื่อมั่นว่าการทำงานจะสำเร็จได้นั้น จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทำงานแบบบูรณาการ ทุกภาคส่วน นะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือว่าทุกภาคส่วนนี้จะต้องเข้ามาเป็นหุ้นส่วนในการพัฒนานะครับให้ชุมชนท้องถิ่นมีความเข้มแข็ง นะครับและไปสนับสนุนองค์กรชุมชนและเครือข่ายองค์กรชุมชนให้มีพลังในการลุกขึ้นมาขับเคลื่อนในการพัฒนา การจัดการ และการควบคุมดูแลกิจการ ภายในของพอช.และการจัดการการควบคุมดูแลการบริหารจัดการระบบวิธีงบประมาณขององค์กรชุมชนและเครือข่ายองค์กรชุมชน จึงเป็นเรื่องที่สำคัญยิ่ง เนื่องจากว่าองค์กรชุมชนเนี่ยเป็นองค์กรที่สามารถรับวิธีงบประมาณโดยตรง ความเป็นธรรมาภิบาลนะครับการบริหารจัดการที่ดีจะต้องเกิดขึ้นในทุกชุมชนทุกองค์กร ให้มีความโปร่งใสสามารถตรวจสอบได้ ท้ายที่สุดประโยชน์ก็จะตกถึงพี่น้องภาคประชาชนพี่น้องเครือข่ายองค์กรชุมชนและประเทศชาติในที่สุด กระผม นายปฏิภาณจุมผาในฐานะ รักษาการผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน และผู้บริหารทุกท่าน เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานทุกตำแหน่ง ขอปฏิญาณตนในการปฏิบัติหน้าที่ ขอให้ทุกท่านกล่าวตามข้าพเจ้าดังนี้ ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
นายปฏิภาณจุมผา
นายกิติวัฒน์สุทธิรักษ์
จะปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลัง
จะปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลัง
และเต็มความสามารถ
และเต็มความสามารถ
จะให้ความร่วมมือกับหน่วยงานทุกภาคส่วน
จะให้ความร่วมมือกับหน่วยงานทุกภาคส่วน
ในการป้องกันทุจริตและประพฤติมิชอบ
ในการป้องกันทุจริตและประพฤติมิชอบ
จะเอื้อและอำนวยดูแลกำกับ
จะเอื้อและอำนวยดูแลกำกับ
ให้ผู้ปฏิบัติงาน
ให้ผู้ปฏิบัติงาน
มุ่งสร้างสังคมปลอดการทุจริต
มุ่งสร้างสังคมปลอดการทุจริต
ตามแนวทาง
ตามแนวทาง
พอเพียง
พอเพียง
วินัย
วินัย
สุจริต
สุจริต
และจิตอาสา
และจิตอาสา
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
จะน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
มาใช้ในการดำรงชีวิต
มาใช้ในการดำรงชีวิต
ให้มีความพอเพียง
ให้มีความพอเพียง
รู้จักประมาณตน
รู้จักประมาณตน
มีเหตุมีผล
มีเหตุมีผล
และพัฒนาศักยภาพตัวเองอย่างสม่ำเสมอ
และพัฒนาศักยภาพตนเองอย่างสม่ำเสมอ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะปฏิบัติหน้าที่
จะปฏิบัติหน้าที่
และปฏิบัติตนอยู่ในระเบียบ
และปฏิบัติตนอยู่ในระเบียบ
ยึดมั่นในข้อบังคับ
ยึดมั่นในข้อบังคับ
ระเบียบกติกาของสถาบัน
ระเบียบกติกาของสถาบัน
ไม่แสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบ
ไม่แสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบ
ให้กับตนเอง
ให้กับตนเอง
ครอบครัว
ครอบครัว
เพื่อนพ้อง
เพื่อนพ้อง
และบุคคลอื่น
และบุคคลอื่น
จะปฏิบัติตนให้เป็นคนดีของสังคม
จะปฏิบัติตนให้เป็นคนดีของสังคม
และเคารพกฎหมายของบ้านเมือง
และเคารพกฎหมายของบ้านเมือง
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
จะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
เป็นประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี
ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี
รักษาไว้ซึ่งคุณธรรมความดี
รักษาไว้ซึ่งคุณธรรมความดี
ปฏิบัติหน้าที่อย่างตรงไปตรงมา
ปฏิบัติหน้าที่อย่างตรงไปตรงมา
และจะต่อต้านทุจริตและประพฤติมิชอบทุกรูปแบบ
และจะต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบทุกรูปแบบ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะให้บริการประชาชนด้วยความเต็มใจ
จะให้บริการประชาชนด้วยความเต็มใจ
มีจิตมุ่งมั่นบริการ
มีจิตมุ่งมั่นบริการ
รักษาไว้ซึ่งประโยชน์สาธารณะ
รักษาไว้ซึ่งประโยชน์สาธารณะ
อุทิศตน
อุทิศตน
และเสียสละเพื่อสังคม
และเสียสละเพื่อสังคม
พวกเรา
พวกเรา
คน พอช
คนพอช
จะไม่ทำ
จะไม่ทำ
จะไม่ทน
จะไม่ทน
จะไม่วางเฉย
จะไม่วางเฉย
และร่วมกับคนไทยต่อต้านทุจริตทุกรูปแบบ
และร่วมกับคนไทยต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ
พวกเราคนพอช
พวกเราคนพอช
จะไม่ทำ
จะไม่ทำ
ไม่ทน
ไม่ทน
ไม่เฉย
ไม่เฉย
และร่วมกับคนไทยต่อต้านทุจริตทุกรูปแบบ
และร่วมกับคนไทยต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ
พวกเรา
พวกเรา
จะไม่ทำ
จะไม่ทำ
ไม่ทน
ไม่ทน
ไม่เฉย
ไม่เฉย
และร่วมกับคนไทยต่อต้านทุจริตทุกรูปแบบ
และร่วมกับคนไทยต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ขอบคุณครับ